เยอะขนาดนี้เลยเหรอ ถ้าเยอะขนาดนี้ก็ต้องวาดสักหน่อยแล้ว
โอเค สวัสดีทุกคน วันนี้อยู่กับผม TATAKAI แล้วก็ใช้แอป ibispaint ในการวาดในวันนี้นะครับผม และวันนี้เราก็จะมาวาดเดนจิจาก Chainsaw Man กันเลยครับผม ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าไอ้ character ตัวนี้นะฮะมันก็วาดยากแค่ส่วนหัวแหละครับ คืออันนี้นะฮะมันเป็นการร่างภาพครั้งที่หนึ่งของผมนะฮะ มันยากถึงขนาดที่ผมต้องร่างภาพ2รอบนี่คือของจริงนะฮะ ผมก็เลยลบทิ้งแล้ววาดใหม่นะครับ มาครับผมบอกเลยว่าครั้งที่2เนี่ยผมจะไม่พลาดเด็ดขาดนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ทำไมนะฮะทำไมผมไม่เอา Easy Poser มาขึ้นหุ่นจะได้ไม่ต้องมาวาด Anatomy ให้มันช้านะครับผม คือสมัยนี้นะฮะอะไรมันก็ง่ายไปหมดนะครับผมไม่ต้องมาร่าง Anatomy แล้ว แต่ผมก็แนะนำว่าเราก็ควรฝึกการวาดสัดส่วน Anatomy ไว้อยู่นะครับผมเพื่อเวลาเรามาใช้ Easy Poser เนี่ยมันจะได้ใช้งานง่ายนะครับผมไม่ดูผิดเพี้ยนไม่ดูแปลกนะครับโอเคเรากลับมาที่เรื่อง Chainsaw Man ดีกว่านะฮะคือตัวละครตัวนี้นะครับผมรู้สึกว่าเท่มากนะครับผมดูจากปกโชเนนจัมหรือคลิปของยูทูบเบอร์ที่เขารีวิวคือไอตัวละครตัวนี้มันมีเป้าหมายที่แบบชัดเจนมาก <laughs> ชัดเจนมากๆนะครับผมต้องรอดูใน anime เลย ผมไม่ได้อ่าน manga นะครับแต่ผมดูรีวิวมาก่อนแล้วก็รอตาม anime อย่างเดียวนะครับผมคือรู้แหละว่า manga มันเป็น original นะฮะมันก็ควรตามนะฮะคือผมไม่ได้มีเจตนาที่จะไปวาด manga อยู่แล้วนะฮะช่วงนี้แต่ถ้าผมมีเจตนาจะวาด manga เมื่อไหร่ผมใส่หมดแน่นอนใส่หมดตู้นะฮะซึ่งทุกคนไว้ใจได้เลยนะคลิปนี้จะไม่มีการ spoil อย่างแน่นอนแต่สลับมาที่การวาดบ้างนะครับผมซึ่งตอนนี้เราอยู่ในการทำสี grayscale ซึ่งผมเปลี่ยนสีเงาจากสีเทาเป็นสีม่วงเพื่อเวลาเราปรับฟิลเตอร์เนี่ยสีมันจะได้ดูสว่างๆนะฮะมันจะได้ไม่หม่นเพราะว่า grayscale นะเวลาเราลงเงาเป็นสีเทาเนี่ยเงามันก็จะทำให้สีของภาพดูหม่นนะครับแล้วก็ลองดัดนะฮะคือผมมั่วนะฮะมั่วเองเลยว่าลองทำเงาเป็นสีเทาสิแล้วมันก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีที่ดูแรดขึ้นดูสว่างขึ้น ซึ่งตอนนี้ผมลงเงาครบทั้งภาพแล้วนะฮะกำลังลงแสงซึ่งก็เสร็จแล้วเหมือนกันจากนั้นนะครับผมแล้วก็ลงสีในโหมด Color แล้วก็เอาเลือดแบบ PNG มาแปะนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนสีอะไรนิดหน่อยนะครับผมอ่ะเข้าสู่ช่วงทิป How to นะฮะ นี่คือขั้นตอนที่จะทำให้งานเราดูมีความมัวมัวสว่างสว่างนะครับผมกดตามที่บอกเมื่อกี้แล้วก็กดที่ฟิลเตอร์นะครับผมกดที่เบลอฉากหลังนะคือเราจะเบลอตัวละครใน layer หลังสุดนะครับผมทีนี้ฮะกดกากบาทจากนั้นครับผมเราก็เลื่อนไปไว้ด้านบนนะครับผม จากนั้นครับกด layer บนสุดหาทำให้สว่างขึ้นนะครับผมนั่นแหละทำให้สว่างขึ้น จากนั้นครับผมงานมันก็จะดูมีความมัวมัวสว่างสว่างอย่างนี้แหละฮะคือมันดูเฟี้ยวนะฮะแล้วก็ทำให้ดูมีความอบอุ่นน่าเข้าหา ต่อไปครับผมนี่จะเป็นอีกวิธีที่ทำให้งานเราดูเฟี้ยวนะฮะกดคัดลอก layer ครับผมกด layer ล่างสุด จากนั้นครับผมก็กดฟิลเตอร์แล้วก็หาหมวดศิลปะนะครับผมแล้วก็กดตรงไหนไม่รู้ว่าผมอ่านไม่ทันนะฮะแล้วก็กดเครื่องหมายถูก จากนั้นครับผมงานเราจะดูมีความ street cyberpunk แล้วก็เท่เท่นะครับเท่นะ ต่อไปก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะฮะกดเพิ่ม layer ครับผมแล้วก็ขีดลงไปจากนั้นครับผมกดฟิลเตอร์ แล้วก็หาหมวดศิลปะเหมือนเดิมนะครับผมกดที่ noise เพื่อเพิ่ม texture ของภาพ และภาพมันก็จะดูมีความเป็น texture แบบงานมือ texture กระดาษอะไรประมาณนี้นะ ไปดูงานเต็มกันเลยครับผม